สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาเจอกับพิกุลนะคะ คลิปนี้เราก็มาเจอกัน อี พี ที่เจ็ดของเสื้อลายปลานะคะ คอกระเหลี่ยงของเรานะคะ พอเราถักนะคะ ลายที่สองคือลายโปร่ง ครบทั้งหมดนะคะ ทั้งสี่แถวแล้วนะคะ แล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ต่อไปแล้วก็จะมาขึ้น ลายนี้นะคะ คือลายพัดลายนี้นะคะ พอเราถักมาถึงหลักสุดท้ายนะคะ เราก็จะขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ พลิกชิ้นงานนะคะ เราจะคอทอลงตรงหลักแรกนะคะ หนึ่งครั้งนะคะ ต่อไปเราก็จะขึ้นโซ่สาม หนึ่ง สอง สามนะคะ เราจะเว้นสามหลักลงหลักที่สี่นะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะ เอาเอาง่ายๆนะคะ เราจะเว้นหลักนี้นะคะ เราจะมาลงหลักที่สองนะคะ คอทอลงหลักที่สอง โซ่สาม สอง สามนะคะ เราจะเว้นหลักนี้นะคะ ลงหลักถัดไปนะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะ เว้นหนึ่งหลักนะคะ ลงหลักที่สอง หนึ่ง สอง สามนะคะ เว้นหนึ่งหลัก ลงหลักที่สองนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ไปจนจบแถวเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนจบแถวนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นแถวต่อไปนะคะ จบแถวที่ จบแถวที่ห้า ขึ้นแถวที่หกนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ ถักมาถึง หลักสุดท้ายนะคะ พอเราได้โซ่สามเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็คอทอ บนหลักโซ่หลักที่สามนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะขึ้นแถวที่หกนะคะ เราก็จะขึ้นโซ่สาม หนึ่ง สอง สามนะคะ พลิกชิ้นงานนะคะ พอเราพลิกชิ้นงานเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำพอหนึ่งคอนะคะ พอหนึ่งคอ สองครั้งนะคะ ลงตรง ฐานโซ่สามนะคะ ครั้งที่สองนะคะ ต่อไปเราก็จะคอทอ ลงตรงจุดนี้นะคะ จุดที่เราทำคอทอโซ่สามตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะขึ้นโซ่สามนะคะ ผ่านหัวเข็มทำพอหนึ่งคอนะคะลงตรงช่องเดิมสองครั้ง แบบนี้นะคะ แล้วก็คอทอ ลงตรงจุดเชื่อมต่อตรงนี้นะคะ โซ่สาม ผ่านหัวเข็ม ทำพอหนึ่งคอ สองครั้งลงในช่องเดียวกันนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็คอทอ ลงตรงจุดเชื่อมต่อนะคะโซ่สาม ผ่านหัวเข็มทำพอหนึ่งคอลงตรงช่องเดียวกันนะคะตรงที่เดิมนะคะที่เราขึ้นโซ่สามนะคะ แล้วก็คอทอ แบบนี้นะคะ เราจะถักแบบนี้วนไปเลยนะคะ